ยังไงอยากให้คนที่คุยกันนะคะกลับมาสนใจอีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็เป็นคำถามใน inbox นะที่มาถามอาจารย์เปิ้ลจริงๆอาจารย์เปิ้ลทำคลิปหลายตัวแล้วนะคะ เช่นเเวลาที่เขาหมางเมินทำยังไงนะคะ ในกรณีเคสนี้นะคะ อยากให้คนที่เคยคุยกันกลับมาคุยเหมือนเดิมกลับมาจีบเราเหมือนเดิมใช่ไหมคะ แสดงว่าความสัมพันธ์ยังไม่ลงลึก คราวนี้อาจารย์ก็จะต้องบอกคุณอีกอย่างหนึ่งว่า ไม่ว่าคุณจะถูกใจเขาหรือว่าเขาจะถูกใจคุณ แต่เวลาที่เขาดูเหมือนไม่สนใจคุณมันเป็นได้ว่าคุณมีอะไรบางอย่างที่ไม่น่าสนใจ ซึ่งตรงเนี้ยต้องกลับมาพิจารณาตัวเอง ก็ไม่ใช่ว่าจะทำเพื่อให้เขามาสนใจเราค่ะ แต่ทำเพื่อความสุขของเราทำเพื่อสิ่งที่เราต้องการทำเพื่อสิ่งที่ดีสุดอันดับแรกข้อที่หนึ่งค่ะ เวลาที่เขาดูเหมือนไม่ค่อยสนใจนั้น คุณจะต้องรักษาสมดุลที่ตัวเองว่า เวลาที่เราอยากให้ใครสักคนหนึ่งสนใจเรามากๆนะคะ เราจะเผลอปล่อยกระแสแหยออกไปกลัวผู้ชายคัดทิ้ง กลัวเขาไม่เอาเราเขาจะคิดยังไงกับเรานะทำไมเขาไม่ทักไม่ทายไม่ติดต่อเรากลับมาเลยนะคะคราวนี้กลับมาตรงนี้ก่อนว่าสาว strong หนุ่ม strong ทุกคนนะคะ จะไม่มี feeling ที่คอยใคร เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเริ่มคอยใคร แสดงว่าคุณไม่เลิศแสดงว่าคุณไม่ cool คุณสมบัติข้อที่หนึ่งคือกรุณาอย่ารอเขา ข้อที่หนึ่งก็คือถ้าอยากได้เขาอยากให้เขาสนใจ คุณจะต้องรักษาสมดุลโดยการมีความสุขได้ด้วยตัวของคุณเองนะอันนี้น่าแปลกมากเลยค่ะ คนไหนที่เราดูเหมือนสนใจเขาเราจะส่งคลื่นอะไรบางอย่างให้เขา แต่พอเขาอ่านเราไม่ออก เรารู้สึกเหมือนว่าฉันก็ไม่สนใจเธอเหมือนกันแหละนะคะเขาก็เริ่มรู้สึกว่าเอออันนี้เป็นสิ่งท้าทายแล้วยิ่งถ้าเป็นผู้ชายนะคะเขาจะมีสัญชาตญาณนักล่า ก็คือรู้สึกว่าถ้าอะไรที่เป็นหมูในอวยหรือว่าดูชัดเจนมากเกินไป หรือว่าดูพร้อมมากเกินไปเขาก็จะอ่านคุณออกว่าคุณชอบเขามาก เขาก็จะไม่ค่อยสนใจคุณนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าไปหาสิ่งใหม่ที่มันท้าทายกว่า เพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งต้องรักษาสมดุลค่ะ ใครอยากมากกว่าคนนั้นแพ้ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องไม่มีความรู้สึกอยาก และไม่มีความรู้สึกที่คอยด้วย สอง ในเมื่อเขาไม่ไม่ได้ให้ความสนใจเรา เราก็ได้เวลาแล้วค่ะ ที่จะต้องกลับมาโชว์ skill นะคะ แล้วก็โชว์ไลฟ์สไตล์ชีวิตนะคะ ว่าคุณมีชีวิตที่น่าอิจฉาแค่ไหนผ่านหน้า Facebook ผ่านหน้า ไอ จี นะคะ เล่น TikTok นะคะ หรือว่าเป็นดาราสาวเป็นดาราหนุ่มไปเลยค่ะ แล้วโชว์ skill ที่มันสนุกสุดๆนะคะ ถ่ายภาพแก้วกาแฟนะคะ ถ่ายภาพแก้วน้ำพันนะคะ ไปเที่ยวที่แปลกๆนะคะ ไปอยู่ตามซุ้มกาแฟ ไปออกไปท่องเที่ยวต่างจังหวัดนะคะ หรือไม่ก็ไปออกกำลังกาย เรียนรู้การทำกับข้าวอ่าฝึกเรียนการแต่งหน้าเซลฟี่ภาพสวยๆแบบถ่ายภาพแบบศิลปินนะคะ ไม่ใช่ว่าถ่ายประมาณว่าหน้าเดียวประมาณ ยี่สิบ แอคเป็นคนเห่อหน้าตัวเอง แล้วก็โพสต์ลงไปอย่างน่ากลัวอะไรเงี้ย แล้วก็รู้สึกว่าคุณไม่มีเขาก็ได้นะคะ ไม่มีเขาก็ได้ เพราะอีกอย่างหนึ่งคุณต้องส่งกระแสออกไปด้วยว่า ใครที่ได้ผู้หญิงอย่างฉันแม่งโคตรโชคดีอ่ะ ใครได้ผู้ชายอย่างฉันนะโคตรโชคดี เธอดูไลฟ์สไตล์ฉันสิ เธออยู่กับฉันเธอต้องสนุก เพราะฉะนั้นมันเหมือนกับว่าการโชว์ไลฟ์สไตล์ของเราอ่ะ มันเป็นการเชิญชวนให้ทุกคนน่ะ อยากสนุกไหมอ่ะถ้าอยากสนุกก็เข้ามาจีบเราดิถ้าอยากสนุกก็เข้าเป็นเพื่อนเราดิถ้าอยากสนุกก็เข้ามาเสพเราสิอันนี้คือจุดหนึ่งนะคะที่สาวๆหนุ่มหลายๆคนพลาดคือไปทำตัวทำตัวเศร้าเน่าหนอนทำตัวไม่น่าสนใจทำตัวเป็นพวกอาภัพรักไม่ได้ค่ะจะต้องโชว์ skill โชว์ไลฟ์สไตล์ที่มันน่าสนใจสุดๆไปเลยแต่ไม่ใช่โชว์เพื่ออวดเขานะในขณะที่คุณกำลังโชว์ไลฟ์สไตล์อยู่จริงๆคุณมีความสุขกับการใช้ชีวิตของคุณอยู่นั่นเองเพราะฉะนั้นก็ยังอยู่ในความสุขนั่นเองค่ะสุดท้ายข้อสามนะคะลึกๆแล้วของคนที่ต้องคอยตามความรักนะ เขารู้สึกว่าเขาไม่คู่ควรกับความรักเพราะฉะนั้นคุณท่องเลยฉันคู่ควรกับคนรักที่ดีที่สุดฉันคู่ควรกับของเกรด A พรีเมียมฉันคือคนที่คู่ควรกับทุกสิ่งทุกอย่างที่ดีที่สุดในโลกอะไรที่ใช่สำหรับฉันเข้ามาอะไรที่ไม่ใช่ฉันพร้อมสละออกและออกสู่ตลาดใหม่ตรงนี้นะคะคุณจะต้องรู้สึกว่าคุณเนี่ยออกสู่ตลาดใหม่อยู่ตลอดเวลาคุณจะต้องรู้สึกว่าคุณ open นะคุณสามารถคุยได้กับคนหลายๆคนนะคุณเป็นคน friendly นะอันนี้เหมือนกันค่ะมันทำให้คุณมีเสน่ห์อย่างหนึ่งที่ทำให้เขาเนี่ยสนใจนะคะแล้วถ้าคุณทำตามที่อาจารย์เปิ้ลว่าแล้วไม่ว่าจะเป็นข้อหนึ่งรักษาสมดุลแล้วข้อสองนะคะโชว์ไลฟ์สไตล์สนุกแล้วและข้อสามเนี่ยอินสุดๆว่าคุณคู่ควรกับคนดีที่สุดในโลกแล้วถ้าคนคนนี้ยังไม่สนใจคุณอีกอาจารย์เปิ้ลขอพยากรณ์ได้เลยค่ะว่าสามีในอนาคตภรรยาในอนาคตรอคุณอยู่คนนี้ไม่ใช่อย่าเสียเวลาค่ะอย่าหมดเวลาไปกับสิ่งที่มันไม่ใช่นะคะแล้วก็อย่าไปรู้สึกว่าโอ้โหเนี่ยมันคือผู้หญิงคนสุดท้ายในโลกผู้ชายคนสุดท้ายโลกให้เกียรติตัวเองนิดนึงค่ะกินศักดิ์ศรีเป็นอาหารนิดนึงนะคะรักตัวเองนิดนึงนะคะคุณคู่ควรกับคนที่ดีสุดค่ะอย่าได้เสียเวลาห้านาทีสิบนาทีหนึ่งวันไปกับคนที่ไม่ใช่คุณพยายามพยากรณ์ดูสิคะว่าคนนี้ให้ความโรแมนติกคุณได้ไหมคนนี้ให้ความสบายใจคุณได้ไหมคนนี้ให้ความมั่งคั่งร่ำรวยคุณได้ไหมถ้าคุณดูแล้วว่าเขาไม่ได้ส่งเสริมด้านความฉลาดไม่ส่งเสริมด้านความร่ำรวยแล้วก็ไม่ได้ส่งเสริมความสุขคุณอาจารย์เปิ้ลอยากให้มองยาวๆว่าคนที่ใช่รอคุณอยู่นะคะอีกอย่างหนึ่งนะรักแท้มีจริงค่ะคุณมีคนรักที่แสนดีและอุ่นเรียบร้อยแล้วนะคะอาจารย์เปิ้ลอวยพรขอให้คุณโชคดีในความรักค่ะ